ครับ สวัสดีครับ โอมจาก ohmmu สามห้าแปดห้าสี่ ครับ ก็วันนี้มาด้วยคู่นี้เลยครับ Xtep Basque สองจุดศูนย์ นะครับ ดีแลนหวัง คือใครนะ ไม่รู้ ก็เนื่องด้วยจากที่เออผมจะกลับมาวิ่งนะครับ ก็เลยไปดูคู่นี้ไว้นะครับ เป็น Xtep เอ่อ สองพัน กิโล สามจุดศูนย์ นะฮะ กลายเป็นว่าผมไปเจอคู่คู่นี้แหละ Xtep Basque สองจุดศูนย์ นะฮะ ชื่อผมเหมือนผมไม่ได้ซื้อรองเท้านานแล้วอะ่ะ มันคือไม่มีรองเท้าสายแฟชั่นเลยนะ <laughs> ตัวนี้มันดูแบบผมนึกถึงแบบพวก New Balance อะไรเงี้ย แบบสไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Dad Shoe ป่ะ แล้วกลายเป็นว่า Xtep ทำ Dad Shoe ด้วยเหรอวะ เออ เฮ้ย น่าสนใจเว้ยเฮ้ย แล้วกดไปดูราคาแล้วก็หุยราคาแม่งเร้าใจจัด ราคาแม่งไม่ต่างกับคู่นี้เลย ราคาเกือบเท่ากันอ่ะ ก็เลยแบบหุยเอาวะ เดือนหน้ามีงานแต่งงานเพื่อนก็เลยแบบ เอ๊ะ อ่า ต้องถึงเวลาที่เราควรจะต้องมีรองเท้าแบบว่าที่ไม่ใช่รองเท้าวิ่งบ้างแล้วนะ <laughs> ก็เลยลองกดสั่งมาดูครับ ดูในรูปอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะขนาดเนี้ย feeling แรกเลยที่หยิบกล่องมาคือหุยเชี่ยแม่งหนักว่ะ แล้วแกะมาดูก็ โอ้โห ผมก็ไม่ได้เตรียมใจว่าดูในรูปมันก็ไม่มากอ่ะ แต่อันเนี้ยความสูงมันอ่ะ รวมยางยางข้างล่างด้วยเนี่ย อยู่ๆผมก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลยนะ ผมปกติผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกือบห้าเซนเลยนะ สูงกว่ารองเท้าวิ่งอีก เนี่ยแล้วลองเทียบกับ สองพัน กิโลนะครับ แบบโอ้โห ก็คือช่วงกลางเท้านี่แบบ น่าจะเดินง่ายอ่ะ ยังไงคุณก็ไม่น่าจะเท้าพลิกอ่ะ เพราะว่าความกว้างมันแบบเยอะมาก น่าจะแบบมั่นคงสูงเนี่ย <laughs> พื้นเยอะกว่ารองเท้าวิ่งอีกอะเป็นโฟมอีกโฟมหนึ่งที่ชื่ออะไรนะ ผมเห็นในในใบเขาชื่อว่า Xtep Feather มันไม่ใช่โฟมแบบ อันนี้มันเป็นโฟมแบบอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เออช่างมันเถอะ ซึ่งแบบไอตัวโฟมเนี้ยนุ่มมาก แต่ก็อาจจะเป็นโฟมรุ่นล่างมั้งที่แบบไม่ได้แบบเบาเด้งอะไรเหมือนแบบรองเท้าวิ่งอะครับ แต่ว่ามันก็เป็นโฟมที่ เออ นุ่มนวลใส่สบายดีเหมือนกัน แต่ผมว่าไอ้ส่วนที่หนักจริงๆของคู่เนี้ยมันคืออียางใต้เท้าเนี่ยแหละ เขาให้มาแบบช่วยด้วย เยอะมาก หนาเป็นแบบหนาเลยอ่ะ มีครึ่งเซนหรือเกือบเซนได้เลยมั้งแบบ น่าจะได้นะ วัสดุก็เป็นผ้าเมชจัดเต็มนะครับ ปกติรองเท้าวิ่งก็จะเน้นเบาให้เป็นมินิมอลนะ อันนี้มันแบบ ใส่มาเต็ม max ก็หนักหนักใช้ได้เลยแหละ ก็เดี๋ยวผม ขอออกไปใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้ต้องไปจัดลงจัดร้านเดินต้องไปออกไปข้างนอกยังไงเดี๋ยว วันนี้ลองใส่ไปสักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยว ตอนเย็นเรามาสรุป feeling กันอีกสักทีแล้วกัน
A few moments later.
อ่ะครับ หลังจากที่ ได้ ไปใช้งานมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนแรกใส่แค่หนึ่งวันรู้สึกว่าข้อมูลไม่พอก็เลย อ่ะใช้ต่อมาอีกสักวันสองวันแล้วกัน ก็จากที่ผมไปจัดร้านตอนวันศุกร์นะ ก็ โอเค ก็รู้ข้อมูลระดับหนึ่งว่าเออ มันไม่ได้หนักขนาดนั้น มันก็ยังแบบพอนึกนึกย้อนกลับไปในอดีตอ่ะที่มันไม่หนักเพราะว่าผมเคยผ่านยุคที่ใส่ Red Wing แต่ตอนนั้นก็ Red Wing ปลอมแหละ แต่ก็ เออ มันก็เป็นรองเท้าที่หนักที่สุดในชีวิตที่เคยใส่มา ผมว่าน่าจะมีเกือบเกือบโลครึ่งถึงสองโลได้นะ แต่อันเนี้ย หนักหนักอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังยังไม่ถึงเบอร์นั้น วันถัดมาเนี่ยผมก็ ไปดู This This Will Destroy You นะที่บรรทัดทอง ทีเนี้ยเออมันก็จะ ต้องมีการใช้งานที่เยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าต้องเดินทางไปนู่นนะ แล้วก็เราต้องใช้ยืนดูคอนเสิร์ตเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ข้อดีของมันที่ผมบอกก็คือได้ใช้งานจริงๆ ก็คืออยู่ๆคุณก็จะสูงขึ้นห้าเซนนะ อยู่ๆผมก็จะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าขึ้นมาเลย ก็ในระดับสมมุติถ้าไปยืนอยู่ในดงคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมก็จะ อ่ะมันก็จะเป็นระดับสายตาที่ อ่ะมองเห็นเหนือหัวเขาขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> ก็ได้ใช้ประโยชน์สมใจครับ เพียงแต่ว่าการยืนนานๆเนี่ยมันก็ทำให้เห็นข้อไอ้นี่ของมันเหมือนกันนะ ก็คือ ด้วยความ นุ่มของมันอ่ะ มันแอบจะนุ่มเกินไปนิดนึงด้วยซ้ำอ่ะ เออ ตอนจังหวะที่ยืนอยู่ขยับเท้ามันก็จะมีความแบบนุบนุบนิบนุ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 บคือถ้าใส่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็โอเคแหละ อาจจะด้วยน้ำหนักมันที่เออมีน้ำหนักนิดนึงก็อาจจะทำให้แบบเวลาเดินแล้ว โมเมนตัมการเดินก็เพลินก็เพลินอยู่อ่ะ มีอีกข้อหนึ่งที่ผมแบบ แอบขัดใจนิดนึงนะ คุณเห็นเอ่อ ลิ้นรองเท้านี่ไหม มันมี pull tab เนาะ แต่เขาที่ pull tab เฉียงด้านนี้ อันนี้คือข้างขวานะ เออ แล้วก็เวลาเราเราก็ดึง อาจจะดึงเข้าด้านในดึงอย่างนี้เนาะ หรือไม่งั้นก็ เอามือขวาเกี่ยวด้านหลังเนาะ แล้วเราก็ดึงอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าข้างซ้ายอ่ะ เขาไม่ได้ดึงทำ pull tab ดึงเข้าในว่ะเหมือนเขาเย็บๆมาเป็นแผงๆละมั้งแล้วก็เอามาใส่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 เลย พอดึง pull tab ด้านนี้มันก็แอบแปลกๆนะ ก็ไม่ใช่ดึงไม่ได้นะแต่แค่ความความรู้สึกมันก็ก็ดึงอย่างนี้ได้แหละแต่แบบ <laughs> มันก็ขัดใจนิดนึงอะ ใช่ไหม ดันทำมาอยู่ข้างเดียวกันอะแต่พอตอน ใส่กางเกงขายาวมันปิดลงมาก็ไม่เห็นหรอกแต่แค่รู้สึกว่า จังหวะเวลาใส่อะมันมันจะแอบแบบ ขัดใจนิดนึงก็สรุปสำหรับคู่นี้ผมกับ พอลองใส่แล้วอะผมกลับไม่ไม่ค่อยเชียร์แฮะ <laughs> หนักเกิน อาจจะเป็นห่วงเรื่องน้ำหนักสำหรับคนอื่นแหละที่ยังไม่เคยผ่านแบบพวก Red Wing พวกอะไรพวกนี้มานะ แต่ว่าถ้าคุณอยากสูงขึ้นห้าเซน อ่ะคุณได้สิ่งนั้นเลยครับแต่ขั้นต่ำต่อให้เป็นไซส์เล็กกว่านี้อย่างน้อยก็ต้องมีสี่เซนอะขั้นต่ำ แต่เนี้ยมันห้าไง เออพอดิ้งคู่ใหญ่ขึ้นมันก็จะพื้นก็จะยิ่งโฟมก็น่าจะยิ่งขยายตามไปเรื่อยๆนะ อ่ะคุณก็จะสูงขึ้นห้าเซนแหละ แล้วก็คนที่ชอบรองเท้าแบบว่าสายนุ่มนะฮะก็ น่าจะตอบโจทย์คุณเลยแหละเพราะว่าคู่นี้ผมให้ปะทะแบบ สูสีกับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ที่ ไอ้พวกแบบ Fresh Foam ที่ผมเคยใส่มาผมว่าให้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 ชนกับพวกเบอร์นั้นได้แต่ก็ เออติข้อติก็มีแค่สองอย่างก็คือ เอ่อความ อีลิ้นรองเท้านี่แหละที่ <laughs> ขัดใจนิดนึงแล้วก็ความบ๊อบแป๊บที่คิดว่าเออ ถ้าต้องถ้าใส่แค่ ทำงานนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าคุณต้องแบบว่า เดินเดินทางไกล เดินแบบ เดินวันละหลายสิบโล ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ ไปคู่อื่นที่เบากว่านี้ดีกว่า ครับ scenario ที่เหมาะก็คือ <laughs> ผมก็เลือกใส่ไปดูคอนเสิร์ตนี่แหละโอเคละผมจะได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงสูงเหนือหัวชาวบ้านเขานิดหน่อยนึงนะครับ ครับก็ขอจบ Xtep Basque สองจุดศูนย์ ครับจนกว่าพบกันใหม่ก็สวัสดีจ้ะ